วิธีเล่น Rodion Knight of Despair ใน 60 วินาทีเริ่ม โดยตัวของเจ๊แกจะเป็นสาย Sinking Charge โดยเจ๊แกเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีขั้นตอนในการเล่นอยู่นิดนึง โดยให้เราเนี่ยกดให้เจ๊แกเนี่ยกันรอบนึงนะฮะ เพื่อให้ดาบเนี่ยปักอยู่ที่ตัวของเจ๊แกนะฮะ เพราะดาบนี้เนี่ยจะทำให้เจ๊แกสติลดเรื่อยๆนั่นเอง ยิ่งปักดาบเยอะเนี่ยสติเนี่ยก็จะยิ่งลดเร็วนะฮะ ซึ่งจะลดสติเร็วๆเนี่ยก็เพื่อให้เจ๊แกเข้าสู่โหมดท้อแท้กับระบบนะฮะ ที่จะทำให้เจ๊แกเนี่ยตีแรงมากๆ เพราะ skill แกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเหรียญลบด้วย และจะได้ตัวคูณ damage เบิ่มๆจากส่วนนี้ด้วย และต่อมาก็คือวิธีทำให้ท่า 3 ตี 4 เหรียญนะฮะ ก็กดกันให้ดาบเนี่ยปักอยู่ที่ตัวของเจ๊แก 3 เล่มนะฮะ พอดาบครบแล้วเนี่ยก็กด skill 3 ยัดได้เลยนะฮะ damage ก็จะเบิ่มๆเลยอะตรงนี้ แต่จำเอาไว้ว่าหลังจากที่ใช้ท่า 3 พร้อมกับดาบ 3 เล่ม จะทำให้เจ๊แกเนี่ยกลับไปโหมดสติบวกเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ trick เล็กน้อย ถ้าอยากจะให้เดียนเนี่ยมี damage เรื่อยๆ และสติลบเรื่อยๆเนี่ย โดยไม่ให้ตัวของเจ๊แกเนี่ยกลับไปโหมดปกติ ก็ให้สะสมดาบที่ปักไว้กับตัวเนี่ยแค่ 2 เล่มก็พอ ทีนี้เนี่ยเดียนก็จะอยู่ในโหมดท้อแท้กับระบบตลอดไปฮะ จนกว่าคุณเนี่ยจะกดป้องกันให้กับเจ๊แกเพื่อให้ดาบครบ 3 เล่มนั่นเองฮะ และนี่ก็คือ